เออ เอาขนาดแต่ขี่รถได้นี่ทุกคน ขี่รถก็ยังปั้นวิวนี่นะเปิดความว่าข้าพากันปั้นวิว เออ พากันขี่รถตั้งแต่อันหนองคาย พังห้ารอบละ
ห้าหน่วยนะ
วิวหันอยู่น้ำเฮาหมด
ฮะ
อ๋อ
วิวนี่อยู่น้ำเฮาบน
วิวนี่อยู่น้ำเฮาเบิดเนี่ยนะทุกคนตอนนี้ก็ก็ฮอดอันอุดรแล้วเนาะ
อืม
แม่น
ฮอดอุดรแล้วพังแล้วห้ารอบ เดี๋ยวฮอดขอนแก่นนี่ประมาณสิบรอบ ฮอดบ้านแพงแม่นเศร้ารอบอะได้ซาววิวละอืมซอยกันทุกคน เฮ้อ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 
หลายหน่วยกับซอยหลายวิวบนนี้
เออเขาเขาบ่ได้อันเขาบ่ได้ซ้อมเต้นมาเนาะ
เอออะซ้อม
เต้นนำกันสามคน
เออ
ลินดา
เสียงบ่เสียงบ่ดีและอัน
แดนเซอร์เต้นมาเป็น
เป็นแดนเซอร์เอา
โอ้ยแต่ว่าดนตรีคือม่วนเดี๋ยวนี้เนาะ
เออดนตรีม่วนแต่เสียงยังน้อยนึง
ต้องแม่นให้ไอ้ฝืนลง
เออ ต้องแม่นกูร้องเพียเดยวเสียงก็ได้อยู่ทุกคนว่าบ่แม่นว่าบ่ได้ได้อยู่
แต่อยู่เท่ากับ
ได้อยู่เลิศอยู่
โอ้ยกะดีก็เสียงใช่ปะ
แกงน้อง แกงน้องแล้วหนึ่ง
เสียงเจ้าไอ้ฝุ่นร้องเพลงนะอยู่หน้าเอาแทเอาไว้จะเห็นหรอวะ
เสียง เสียง บ่เสียงอายมันต้องเสียงดีกว่าเสียงน้อง
อืม
นะ
อ้าว
เฮ้ชะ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 เฮียเฮียเฮียเปิดดนตรีมันเปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนเพลงก่อนเนาะอ่านี่ทุกคนเอา
เฮ้อโย
เสียงขึ้นก่อนเนาะ
โย
ตอนนี้อ่าเก้าหมื่นแล้วทุกคน
ก็จะห้าแสนแล้วบ๊ายบาย
เก้าหมื่น มือนี้ต้องมือนี้ต้องได้ห้าแสนวิวมือนี้
หมื่นวิวอันนั้นเฮาแล้ว
ล้านวิว มื้อนี้ต้องได้ล้านวิว
หนึ่งล้านวิว
เออมือนี้อ่าอย่างตามตามเว้าเว้าเอาใจก่อนหน่อยนึงต้องได้ห้าต้องได้ห้าแสนวิวอย่างอย่างต่ำ
มื้อนี้ต้องได้ล้านวิวเด้อทุกคน ฟังช่วยกันเด้อให้ได้ล้านวิวเด้อ
เขาจะฟังจนฮอดอันขอนแก่นเลยเนาะ
ฮอตบันแพงเลย
นะ ทุกคนเข้าไปเบิ้งอยู่ที่อ่า
ร้องไห้ปลอม
หมอลำเพชรลำเพลินเลยนะทุกคน
ร้องไห้ปลอมมา
เข้าไปแล้วฝากกดติดตาม
เออ อันนี้ร้องไห้ทิพย์นี่
เข้าไปแล้วฝากติดตาม อ่า หมอลำเพชรลำเพลินเด้อเด้อ
อ่ะเกี่ยวกันเฮ้ย
เย้เอาเกี่ยวหาอย่างอยู่รถ
เสื้อเขาสิไล่เฮาลงรถเดี๋ยวนะ
ลิขสิทธิ์ได้ลิขสิทธิ์แหงโย่ชะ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 มึงต้องว่าหลายๆคันว่าอยากให้ติดลิขสิทธิ์นะ
พร้อนไปพร้อม พร้อนไปพร้อม แล้วก็ขี่รถไปพร้อมเนาะ อันนี้ก็คือหนึ่งโมงสิบเจ็ดแล้ว อีกประมาณสองโมงหนึ่งล้านเออหนึ่งแสนวิวนะทุกคน อันนี้คือหนึ่งในแมลงเลยนะนี่
แมลงอย่าง
เอา
เอาหนึ่งในมาแรงก็คือ
หนึ่งในแมลงโอ
เป็น แมน้ ติดกระแส
อ่ะดัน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 ทุกคน
ฟาดหอบฟันข้ามโขง
หนึ่ง หนึ่งแสนวิวแรก หนึ่งแสนวิวแรกเนาะ
แกชั่วโมงละ
ฮอดบ้านแพงนี่ต้องได้สองแสนวิว
อืม
ฮอดบ้านแพงนี่ต้องได้สองแสนวิวนะทุกคน
ตอนเราขี่รถมายังมีแต่หกหมื่นวิวนะ
แมน
เออ
ตอน
ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปได้เก้าหมื่นวิวแล้ววันนี้ พอดีฮอดพันแพงได้สองแสนวิว
มือเช้านี้ตอนลินดาเบิ้งหกพัน
แมนแต่ถ้าเบิ่งเมื่อเช้านี่หกพันเนาะ
แมน
อ่า
ขึ้นไวแห้งทุกคน
เออ
ชะชะชะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาต้องไปแดนเซอร์อาหารนี่หรืออะไรมึง
โอ้ย พอเบาๆ เดี๋ยวเราเสียดึงรถมาได้
เมื่อแรกเราจะไปเล่นไปแดนเซอร์แล้วเนาะ
มึงกูไปขอเอาคลิปก่อนนะ ขอเอาพวงมาลัยก่อนนะ
ป้าเห็นกูพร้อมเห็นสายฝนพร้อมทุกคนเห็นปะป้าสายฝนก็อยู่ในฟิล์มสายฝนก็อยู่ในนี่นะทุกคน เด
เห็น้แต่เงาใส่ฝน
ออ่ะ อันนี้เฮาเฮาเอาเฮาอันพักโฆษณาสักครู่เนาะทุกคนเนาะ
เออเอา ลอง spoil
เอา เอาลอง spoil เนาะ
ลองแบบว่า reaction ดู
อันนี้ก็คือกะมวนทุกคนถือว่าดีขึ้น
แมน
เสียงนางดีขึ้น เพราะว่า
นะพักนั้นก็พยายามเนาะพพัฒนา
แมนโอ้ย
เออ
ป้าถือถือว่าทำเพลงอันนั้นได้นี่ทำเพลงอันดาราฮอลลีวูดได้นี่
เอา
เอ้าหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงได้อันหนึ่งแสนวิว
หึ
นี่ทุกคนชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอันได้แสนวิว
มีไผอยากได้เงินน้อยบ่เราถาม
ถือว่ามันหลายนะทุกคน
อ๋อบ่มีฝนเอาบ่เงินพันบาท
ฮะ
เงินน้อยเงินน้อย
เอาเงินน้อย ไปแตกพันบาทเอาไป เออ เอาเงินใบละพันหันไปแตกไว้ใส่
ฮะปั่นวิวต่อไป
เออ อะ เอามาให้เฮาเลยคุณพี่
มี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  มีใบพันบ่
อืม
โอเค
อ่ะ บอกอ้ายเปลี่ยนเปิดละ
ไอไออะ
คันโฆษณาเพลงหนึ่งแล้วเปิดอีกเด้อ เปิดไปให้ฮอดถึงกาฬสินธุ์
แมน
กาฬ
ฮอดกาฬสินธุ์และไอ้ายสิไปอัน นครพนมไอ้ายก็เปิดอีกเลย
ไปบ้านแพง
เดี๋ยวเราจะจ้างเดี๋ยวเราจะจ้างอันนั้นปั่นวิวเนาะจ้าง FC เฮาปั่นวิว FC ใส่ใส่ผลก็อ่าหนึ่งแสนหกหมื่นคนเนาะ
อืม
FC ลินดาอีก
สามแสนหนึ่งหมื่นห้า
สามแสน อ่าป้าคนบักหลายนะทุกคนมื้อนี้ต้องได้หนึ่งล้านวิว ถ้าไม่ได้หนึ่งล้านวิวนะเป็นหยุ่มหัวคำล่าเลย เนาะแล้วหยุ่มหัวจังซี่เลย
เออมึงมึงมึงอยู่หัวคำลามันอยู่หัวกู
ไม่ไผ่สิยุ่มไผ่
ทุกคนถ้าว่ามื้อนี้ฮอตหนึ่งล้านวิวใส่ผลจะไปเตยหน้าหารเลยนะผมนะ
เจะมันจะไปเต้นโซล
ใส่ผลจะไปเตยหน้าหารเลยเต้นหน้าหารอัน หมอลำเพชรลำเบิร์นเขาเปิดวงแล้วใส่ผลจะไปเต้นหน้าหารสลอง
โอ้ยน้ำลายตก <laughs> เขาว่าเขา
สลอง
เขาต้องไปแสดงตลกแล้วแหละ
อืม
โอ้เสผลน้ำลายเต็มมากเลยแม่
ดีใจเด้
ห้องอ่ะห้องห้องเอ็กซ์โป
ดีใจน้องสิได้
หอบบัน
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สวรรณเขต มาเพชรลำเพลิน ได้ปะ
ป้าบาดเวอร์ชันผู้ชายต้องมาแล้วแหละเออ
เออเนาะ หอบฝันข้ามโขงมาลง
มึงต้องหอบ
ค่อยว่าและไอ้ฝนร้องเพลงระบมมุนตา
ฝั่งไทย จากหนุ่มลาวฝั่งซ้าย
มหมอมันมึงต้องลองลอง
สวรรณเขต มาเพชรลำเพลินนะได้อยู่ได้เสียงใส่ผลนะทุกคน
ได้อยู่
ค่อยเราบ่อยากให้เจ้าเป็นนักร้องไอ้ฝนคือ
เอา
เป็นอย่าง
สีหน้ายุ่มเลยวันนั้นอะเพราะว่าร้องเทื่อใดเลย
อย่าอย่านาหยุ่มใส่เอฟซีเนาะอย่านี่นี่ใส่เขา
เออ
กัดแขวใช่พร้อม
กัดแค่กัดข้างใส่เขาอะ
ห้องเพลงแล้วกัดแขวไปนำ
ตอนนี้เขาก็เวเติมน้ำมัน
ไปเป็นแดนเซอร์เอาก่อนเนาะ
ปิดกันบ่
อ่าทุกคน
อืม
ให้ทุกคนปั่นวิวซอยกันเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้ให้มันฮอดล้านวิว ถ้ามันฮอดล้านวิวนี่เจะผลจะไปเต้นหน้าเวทีกับปาบูกับลินดาเนาะเต้นหน้าหารสามคนเด้อทุกคนเด้ออ่ะเบิ่งเอาแบบนี้เลย
ชั่วโมงละแสน
สมงละแสนสองโมงสองชั่วโมงละแสนมื้อนี้ฮอดคำ
ล้านวิวแน่นอน
ล้านวิวแน่นอนเนาะทุกคนเนาะซอยกันซอยกัน
ล้านวิวเดี๋ยวปะบูกับสายฝนจะไปเต้นนาฮานโซเลย
เออ
ลินให้ลินดาไปเต้นนำค่าสองล้านวิวลินดาเต้นเลยจ้ะ เกือกตมใช่เลย
ซึ่งซึ่งบังไฟซะเลย
จะบอกว่ามักเสียงหัวกู
เสียงหัวมึงคือเย้ยมาก
มึง
อ่ะ
เสียงเสียงหัวมึง
คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องสาวเนาะทุกคนเนาะ ขอให้แบบ อัลบั้มเพลงแรกก็ขอให้ปัง ปัง ปัง
อืมได้เงินแล้วอย่าลืมมาแบ่งกันเด้อสิ
ล้านวิวเนาะ อืมนะ แล้วก็ขอให้คุณติดตาม ของหมอลำเพชรลำเพลินก็ฮอดทะลุหนึ่งล้านนะทุกคนอืม
อื
เพราะว่าเพิ่นจะได้เฮ็ดเพลงใหม่ให้เนาะ
ม แมน
อ่ะ
มีขอ
ภาค FC ของคำลา FC ของ Saiyfon FC ของลินดาปาโบ เข้าไปดอซอยกันดันเด้อทุกคนเด้อ อ่ะบ๊ายบาย คลิปนี้ เดี๋ยวฮอดพวกเราจะถ่ายลงอีก เอาสิฟังประมาณสักสิบเพลงพอจังไหม โอเค
อัปเดตทุกสถานการณ์
เราต้องอัปเดตทุกทุกสถานการณ์ทุกวินาทีใส่ผลนิดกดออกมาแล้วก็กดเข้าไปเบิ่งกดออกมาแล้วกดเข้าไปเบิ่ง
เราเราเป็นอย่างเกาะทีวีข่าวอะไรเกาะไทยรัก
ลุ้น ลุ้น ไทยรัฐทีวีมากตอนนี้ แบบกูนะไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำอะไรเลยทุกคน
เราตั้งชื่อช่องเราขึ้นมาดูเราเป็นสำนักข่าวอย่าง
เนาะ บ่เป็นหยังดอก
สำนักข่าว
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเราก็กินข้าวกินน้ำอยู่ในรถดีเด
เอียงเกาะ
สำนักข่าวไทยรัฐทีวีเนาะ
จวด เออ
เดี๋ยวโซจะส่งหาข่าวไทยรัฐทีวี เข้าไปฟังเพลงน้องสาวสักหน่อยไปวันนี้วันนี้ถ้าไม่ถึงล้านวิวนะปิดสำนักไปเลยนะวันนี้ปิดช่องงานไทยรัฐทีวีไปเลย อ่ะโอเค
แล้วเขา
บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เสบทขออนุญาตไปดันเพลงก่อนอันนั้นก่อน
ฮอนล้านวิวกันเนี่ย
เอาล้านวิวก่อนเนาะขอบตาสิบัวนั้นหรือเปล่าเนี่ยบาย
ปกติก็ตาดำอยู่แล้ว